พี่กินหนมกันอะพี่ก็ค่อยเลี้ยงฉัน
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับพี่เท่งพี่หนูนุ้ยพี่เท่งพี่หนูนุ้ยพอมีเงินเยอะๆไหมครับเนี่ย เรามีเงินเยอะมากเลยสมัยก่อนนี่เรามีเงินนี่เราเอาไปฝากแบงค์ได้ดอกเบี้ยร้อยละสิบสองนุ้ยก็เคยไปฝากแบงค์แต่ได้ดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าสมัยก่อนนี่มีเงินแสนหนึ่งไม่ต้องทำอะไรเลยได้ดอกร้อยละสิบห้าต่อปีคิดดูดิแต่เดี๋ยวนี้ได้เยอะกว่านะหนูนุ้ยเอาเงินไปฝากแบงค์ได้ร้อยละยี่สิบห้าโอ้ยทำไมได้เยอะกว่าขนาดนั้นยี่สิบห้าสตางค์ไงโอ้เมื่อก่อนนี้ได้ตั้งสิบห้าบาทแต่นี่ได้ร้อยละยี่สิบห้าเหรอทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ ที่จริงการลงทุนการออมของมนุษย์นี่ง่ายที่สุดก็คือการฝากแบงค์ ไม่ต้องไปทำอะไรแต่เดี๋ยวนี้การฝากแบงค์นี่มันได้เงินน้อยลงเลยนะพี่นะเพราะฉะนั้นเราต้องมาหากรรมวิธีอื่นนะครับที่จะทำให้ดอกมันงอกเงยเพิ่มขึ้นโดยการลงทุนในธุรกรรมต่างๆของธนาคารมีกรรมวิธีที่จะทำได้อย่างมากมาย แต่เท่งบอกมาว่าทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะแต่การฝากแบงค์นี่มันไม่มีความเสี่ยงเลย แต่ทำไมมันได้ดอกน้อยยิ่งเบี้ยน้อยหอยน้อยมันก็จะได้น้อยลงอ๋อเพราะฉะนั้นการลงทุนมันมีการลงทุนอะไรบ้างนะฮะการลงทุนในปัจจุบันเขาให้ลงทุนใน กองทุนรวมหรือตลาดหุ้นแต่ตลาดหุ้นมันจะมีความผันผวนเยอะ ตลาดหุ้นนี่มันอ่อนไหวง่ายมันตกใจง่ายด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่เงินเราจะร่วงเงินเราจะลดเงินเราจะเพิ่มนั้นมันขึ้นขึ้นลงลงอ๋อมันเหมือนกับแทงไฮโล มาขึ้นขึ้นลงลงแต่การที่เราจะฝากแบงก์เงินมันขึ้นลูกเดียวไม่มีลงแต่ว่ามันขึ้นน้อยอันนี้มันจะขึ้นหวือหวาและลงวุบวับทำไมมันเป็นเช่นนั้นนะ ระหว่างกองทุนรวมกับกองทุนหุ้นเนี่ยพี่เท่งจะเอาอะไรผมนี่ชอบกองทุนรวมแต่เราชอบหุ้นเราชอบเล่นหุ้นเดี๋ยวนี้เราไม่ชอบเล่นเงินไทยแล้วเราชอบเล่นเงินคริปโตเคอเรนซีแหมพี่หนูนุ้ยที่ทันสมัยมากเลยนะเงินคริปโตเคอเรนซีมันคืออะไรแล้วพี่อ๋อมันเราเรียกว่าเป็นเงินดิจิตอลอ้าวและเงินบาทที่โอนตามธนาคารต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าเงินอะไรอ่ะอันนี้เราเรียกว่าเงิน decimal อ๋อเงิน decimal ใช่แล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะระหว่างเงิน decimal กับเงินดิจิตอล เงินดิจิตอลนะมันเป็นเลขฐานสองหนูนุ้ยเอ้ยแต่เงิน decimal มันเป็นเงินเลขฐานสิบตอนนี้เรายังใช้เลขฐานสิบอยู่อ๋อ เราเอากองทุนรวมดีกว่ามันกองทุนรวมมันคืออะไรเหรอฮะมันดีตรงไหนกองทุนรวมเราเรียกว่า mutual fund พี่คือการลงทุนที่ระดมเงินจากผู้ลงทุนหลายๆคนมารวมกันมามัดเป็นก้อนใหญ่แล้วให้บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่มีคำย่อว่าบลจเนี่ยทำหน้าที่บริหารเงินกองทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนให้แก่นักลงทุนตามนโยบายที่เลือกลงทุนโดยจะมีผู้จัดการกองทุนที่มีความรู้และมีประสบการณ์ในการลงทุนคอยดูสภาวะตลาดช่วยตัดสินใจ แล้วก็นำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหุ้นหุ้นกู้พันธบัตรอสังหาริมทรัพย์ทองคำ อีกมากมายก่ายกองเหลือเกินตามนโยบายที่กองทุนกำหนดและแล้ววิธีการลงทุนนี่มันจะมีขั้นตอนยังไงเราเริ่มต้นจากมีผู้ลงทุนนะเอาเงินใส่กระปุกแล้วผ่านบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไอ้ที่เขาเรียกว่าบลจนั่นเลยใช่แล้วบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือบลจทำยังไงต่อไปก็เอาไปลงทุนในตลาดหุ้น ในหุ้นมันมีหลายประเภทมีหุ้นกู้หุ้นสามัญหุ้นวิสามัญแล้วก็มีพันธบัตรมีทองคำมีอสังหาริมทรัพย์อ๋อ ผู้จัดการหลักทรัพย์จัดการกองทุนนี่เลยใช่ เขาเป็นคนที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญเวลาเขาไปลงทุนอะไรเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนมันมีน้อยเพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่ตามมาก็คือเงินปันผลอ๋อเป็นอย่างนั้นเองเหรอแล้วมันมีข้อดีอะไรล่ะทำไมเท่งมันชอบนักหนาข้อดีของการลงทุนของกองทุนรวมนี่ครับถึงหนึ่งมันประหยัดเวลามีมืออาชีพช่วยดูแลสองกองทุนรวมบริหารกองทุนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเนี่ยทำให้เราไม่ต้องไปตัดสินใจเลือกสินทรัพย์เขาเลือกให้สินทรัพย์ที่โอเคอยู่แล้วดังนั้นคนที่มีประสบการณ์ลงทุนน้อยไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้อ๋อประหยัดเวลาเหรอโอ้อย่างนี้เท่งชอบข้อสองเลยเป็นยังไงอ่ะเงินน้อยก็ลงทุนได้ครับเริ่มต้นจากหลักร้อยหลักพันก็สามารถลงทุนได้แล้วเพราะว่ากองทุนก็จะนำเงินจากผู้ลงทุนหลายๆคนเนี่ยไปรวมกัน แล้วก็นำเงินกองทุนไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆเพื่อสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนไงไอ้แล้วกองทุนที่มันใหญ่ๆอยู่ในขณะนี้เคยมีกองทุนอะไรบ้างกองทุนที่ใหญ่ๆอยู่ในขณะนี้ก็มีกองทุนที่เรารู้จักกันดีก็คือกองทุนกบขกองทุนราชการบำเหน็จบำนาญนั่นเองและก็มีกองทุนที่ใหญ่อีกตัวหนึ่งใหญ่เบ้อเร่อเลยคือกองทุนประกันสังคมอ๋อและนอกจากนั้นก็มี Provident Fund ก็เรียกว่ากองทุนเลี้ยงชีพที่บริษัทต่างๆบริษัทมหาชนต่างๆก็นำไปใช้อ๋อ ดีจังเลยนะเงินน้อยก็ลงทุนได้ใช่แล้วแล้วก็ให้โอกาสการลงทุนสำหรับทุกคนด้วยเขาให้โอกาสกับคนลงทุนได้แต่ว่าคนหลายๆคนไม่แสวงหาโอกาสเพราะฉะนั้นเราสามารถลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆได้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ต่างประเทศหรือสินทรัพย์ที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ผ่านการลงทุนในกองทุนรวมเช่นหุ้นต่างประเทศและพันธบัตรต่างประเทศและอสังหาริมทรัพย์เป็นต้นนี่นะอ๋อ แล้วมันเสี่ยงไหมฮะไอ้เรื่องเสี่ยงเนี่ย เราจะต้องกระจายความเสี่ยงกองทุนรวมเรามีนโยบายลงทุนในสินทรัพย์ที่มีหลากหลายประเภทจึงช่วยลดความเสี่ยงจากการลงทุนเพียงสินทรัพย์เดียวเราไม่ควรลงทุนในสินทรัพย์เดียวเราต้องกระจายก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการสร้างพอร์ตลงทุนให้กับเราได้โอ้มันเป็นอย่างนั้นเหรอว่าทำไมมันเท่งมันชอบกองทุนนะเออเอ อแล้ววิธีการเลือกกองทุนนี่เราทำไงอ่ะหากนักลงทุนเป็นลงเป็นมือใหม่นะครับยังไม่มีแนวทางในการลงทุนในกองทุนรวมเราไม่มีประสบการณ์แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีหลักสามประการหลักง่ายๆให้มาใช้กับทุกคนเลยหลักแรกก็คือเราจะต้องสำรวจตัวเองก่อนคือดูวัตถุประสงค์ของการลงทุนแล้วก็วัดระดับความเสี่ยงเพื่อที่จะให้สัดส่วนสินทรัพย์กับการลงทุนที่เหมาะกับตัวเราในขณะนั้นระดับความเสี่ยงของกองทุนรวมแบ่งตามนโยบายกองทุนต่างๆมันก็มีมากมายมันก็มีหลายประเภทมันมีความเสี่ยงสูงมากสูงแล้วก็ปานกลางแล้วก็ต่ำแล้วก็ต่ำต่ำต่ำที่สุดเลยเรามันชอบสูงสูงต้องมาเสี่ยงสูงนี่คืออะไรอ่ะประเภทที่เสี่ยงสูงนี่ครับก็คือกองทุนรวม สินทรัพย์ทางเลือกเขาเรียกว่า Alternative Investment Fund เนี่ยหรือย่อมาจากคำว่า เอ ไอ เอฟ โอ เอ ไอ เอฟ แล้วรายละเอียดของมันเป็นยังไงล่ะ เอ ไอ เอฟ เนี่ยเรารู้จักแต่ ไอ บี เอฟ อันนั้นมันแชมป์โลกมวยแล้วโนเท่งเอ้ยกองทุนในสินทรัพย์รายละเอียดของ เอ ไอ เอฟ หรือว่า Alternate Investment Fund เนี่ยนะครับก็คือเราลงทุนในสินทรัพย์ประเภทที่นอกเหนือจากสินทรัพย์พื้นฐานเช่นสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำน้ำมันสินค้าเกษตรและก็ตราสารอนุพันธ์ที่ไม่ใช่เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการลงทุน อย่างนี้มันเหมาะเลยนะสิเหมาะกับเท่งใช่ไหมใช่เท่งนี่รับความเสี่ยงได้สูงเลยแล้วก็ผู้ที่ต้องการกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์อื่นๆเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนโดยรวมอ๋อ ว่าทำไมถึงเท่งชอบนักหนา อันนี้คือกองทุนรวมที่สูงมากนะเอาถ้ามันสูงน้อยสูงปานกลางเอาสูงธรรมดาก็ได้เอากองทุนรวมมันหมวดที่มันสูงปานกลางก็มีหมวดอุตสาหกรรมเราเรียกว่า sector fund sector fund นี่ก็คือจะมี detail ของมันก็คือจะเป็นการลงทุนในตราสารทุนของบริษัทที่มีธุรกิจหลักประเภทเดียวกันเป็นธุรกิจประเภทเดียวกันนะมีเช่นกลุ่มธนาคารกลุ่มสื่อสาร เอาเป็นกลุ่มๆเลยโดยเฉลี่ยแล้วนี่ไม่น้อยก็ต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขาเรียกว่า sector fund นะแล้วก็รับความเสี่ยงได้สูงด้วยผู้ที่ชอบในการลงทุนในหุ้นและคาดว่าบางกลุ่มธุรกิจก็จะเติบโตดีกว่าอ๋ออันนี้ประเภทอะไรนะเสี่ยงสูงต่อไปเอาปานกลางดีกว่าเออเราต้องกระจายเอาทั้งสูงกลางต่ำนะเหมือนไฮโลไปได้เท่งเองเอาทั้งโต๊ะทั้งเต็งเลยเอาแบบปานกลางในแบบปานกลางเขาเรียกว่า mixture fund mixture fund ก็คือทุนรวมแบบผสมมันสามารถกระจายการลงทุนในตราสารหนี้ตราสารทุนเช่นเงินฝากตราสารหนี้ตราสารทุนเพื่อลดความเสี่ยงของเงินที่ลงทุนสูงตราสารทุนมันคืออะไรอ่ะตราสารทุนก็คือคนเล่นหุ้นทั้งหลายนี่แหละโอ้ส่วนตราสารหนี้ก็มีพวกพันธบัตรโอ้ พวกหุ้นกู้อะไรต่างๆนี่นะเราก็เอาไป balance กันเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันก็มีแค่ปานกลางนะและผู้ที่ยังไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนในหุ้นก็เล่นได้แต่ต้องการผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะอ๋อแล้วถ้าเป็นประเภทที่กองทุนรวมที่กองทุนรวมตราสารหนี้ประเภทที่ต่ำเป็นยังไงอ่ะประเภทที่ต่ำนี่ก็คือตราสารหนี้อย่างเดียว เราเรียกว่า Fixed Income Fund อะ เอฟ ไอ เอฟ บางคนนี่ชอบเล่น เอฟ ไอ เอฟ เพราะ Fixed Income Fund นี่เองเลยใช่แล้วเป็นการลงทุนในเงินฝากและตราสารหนี้ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรรัฐวิสาหกิจตั๋วเงินคลังบัตรเงินฝากของธนาคารตั๋วสัญญาใช้เงินตั๋วแลกเงินเงินกู้เอกชนระยะสั้นแล้วก็ลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอายุเฉลี่ยไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยนะอันนี้เล่นสั้นๆโอ้แต่หนูนุ้ยมันชอบเล่นยาวๆอ่ะแล้วมันเหมาะกับใครบ้างอ่ะมันเหมาะกับผู้ที่ต้องการลงทุนระยะสั้นและก็มีการกระจายความเสี่ยงและลดความเสี่ยงจากดอกเบี้ยขาขึ้นมีดอกเบี้ยขาขึ้นดอกเบี้ยขาลงด้วยเลยใช่แล้วแต่ถ้าเล่นผิดพลาดไปแล้วขามันเป็นยังไงถ้าเล่นผิดพลาดไปแล้วขาจะต้องก่ายหน้าผากตัวเองอ๋อ ทีนี้กองทุนตัวที่ต่ำกว่าล่ะต่ำสุดอ่ะเป็นกองทุนตลาดเงินเราเรียกว่า Money Market Fund อันนี้คือ เอ็ม เอ็ม เอฟ อ๋อเป็นการลงทุนในเงินฝากอย่างเดียวตราสารหนี้ระยะสั้นซึ่งมีอายุคงเหลือไม่เกินหนึ่งปีอ่าสั้นๆเท่านั้นเองเช่นดูนุ้ยเอามีเงินอยู่ในธนาคารก็ถอนไปลงทุนในอีกประเภทหนึ่งแล้วก็ได้ดอกเบี้ยอันนี้ก็คือเรียกว่า เอ็ม เอ็ม เอฟ อ๋อ และผู้ที่ลงทุนนี่เสี่ยงไหมไม่เสี่ยงเป็นการพักเงินกองทุนในช่วงที่ผลตอบแทนดีเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักเล่นไม่ให้เสี่ยงเลยก็เล่นกับ เอ็ม เอ็ม เอฟ อ๋อ เอ็ม เอ็ม เอฟ นี่นะ Money Market Fund นั่นเหรอใช่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเสี่ยงไม่เสี่ยงนี่เราสามารถที่จะทดสอบความเสี่ยงได้ไหมทดสอบได้ความเสี่ยง ไม่มีปัญหาการทดสอบความเสี่ยงนั่นก็คือเราเปรียบความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้กับความเข้มข้นของกาแฟคุณชอบดื่มกาแฟไหมเราจะรู้สึกเลยว่าคุณชอบเข้มข้นแบบไหนแต่ผมเปิดร้านกาแฟเนี่ยผมจะเปิดร้านที่ให้คุณชิมได้เก้ารสอ่ะเอาห้ารสก็พอกาแฟรสแรกก็คือเอารสอ่อนนุ่มรสอ่อนนุ่มคือเน้นลงทุนแบบสบายใจ ศูนย์ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเอา ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รสละมุนนะคือตื่นเต้นได้บ้างแต่ก็ยังหวั่นไหวอยู่หรือรสกลมกล่อมตื่นเต้นได้อีกนิดนึงเพื่อผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นเอาไหมอันนี้เสี่ยงปานกลางนะถ้ารสเข้มนี่รสเข้มนี่มันเสี่ยงสูงแล้วล่ะชอบความท้าทายถ้าได้ผลตอบแทนที่สูงกว่า เราเรียกว่า high risk high return อ๋อ return นี่คือผลตอบแทน ใช่ risk คือความเสี่ยงใช่ไหมใช่ ถ้าความเสี่ยงสูงผลตอบแทนมันก็สูงก็ตามมาใช่ไหมไม่แน่เสมอไป บางทีความเสี่ยงสูงแต่ผลตอบแทนต่ำก็มีนะ แบบรถเข้มนี่ไง รถเข้มนี่เราเข้าใจสภาวะกล้าได้กล้าเสีย โอ้เหมือนกับวงปานามาที่ร้องเพลงนั่นเหรอใช่ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่คาดหวังอันนี้เสี่ยงสูงมากเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นกองทุนรวมตราสารทุนนี่หรือว่ากองทุนรวมหุ้นนั่นเองนะครับ เราจะมีกองทุนรวมตราสารทุน กองทุนรวมตราสารหนี้ และกองทุนรวมตลาดเงิน และกองทุนสินทรัพย์ทางเลือก เพราะฉะนั้นเลือกกองทุนที่เหมาะสมกับตัวเอง เราจะต้องรู้ได้ยังไงเราว่าเหมาะสมแบบไหนก็ต้องศึกษาหาข้อมูลกันได้ จากนโยบายต่างๆ จากสภาวะการสภาวะการตลาด เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษากันให้ทราบได้รายละเอียดเป็นอย่างดี และนี่คือเรื่องราวย่อๆของตนของกองทุนรวมโปรดติดตามได้ในตอนต่อไป และช่วยกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ